อ๋อ รออยู่ไม่พร้อม
สี่ สามสองไปค่ะ
ครับ
คนทางบ้านอยากทราบก่อนเลยครับว่า oneD Original คืออะไร
oneD Original นะครับก็คือจะเป็นละครหรือซีรีส์ไทยนะครับที่เรา อยากจะยกระดับมาตรฐาน งานสร้างแล้วก็ทำให้มันพรีเมียมขึ้นนะครับ ก็ต้องยอมรับว่าก่อนหน้านี้เวลาเรา ทำละครโทรทัศน์เนี่ยแต่ละเรื่องเนี่ยเราต้องคำนึงถึงหลายๆสิ่งหลายๆอย่างนะครับ จะไม่ว่าจะเป็นความยาวหรือความ อะไรต่างๆ หรือเนื้อหาหรืออะไรเยอะแยะนะครับ พอเรามีแอปพลิเคชัน oneD ทุกวันนี้คือคนดูก็เปลี่ยนไปเยอะนะครับคนดูก็เปลี่ยนไปเยอะ การดูทีวีก็ เรียกว่ามี option มากขึ้นละกันนะครับการดูทีวีก็ยังดูกันอยู่นะครับแต่ว่าหลายคนบางทีว่าถ้าเผื่อดูไม่ทันก็จะมาดูย้อนหลังตามแอปพลิเคชันต่างๆ ตาม YouTube บ้างตาม แอปพลิเคชันสตรีมมิ่งแพลตฟอร์มอะไรต่างๆ บ้างนะครับ ที่ผ่านมาเราก็มี oneD นะครับแอปพลิเคชัน oneD ที่ให้คนสามารถมาดูละครของเราย้อนหลังได้นะครับ แต่มาในปีนี้ครับ เราคิดว่า oneD นอกจากจะมีให้ดูย้อนหลังแล้ว เราจะทำ oneD Original นะครับซึ่งเป็นซีรีส์ที่จะพรีเมียมขึ้นแล้วก็ Target Focus สำหรับคนที่ดูใน Streaming Platform นะครับเพราะฉะนั้น ความยาวคงไม่ยาวเท่าละครโทรทัศน์แต่ละเรื่องนะครับ แล้วเนื้อหาก็จะกระชับมากขึ้น เราจะ ยกระดับมาตรฐานของการสร้างมากขึ้นนะครับ แล้วก็ หลาย ๆ เรื่องที่บางทีก่อนหน้านี้เราอยากจะนำเสนออยากจะเล่าในละครโทรทัศน์ แต่เราก็มันก็ต้องมีอย่างที่บอกมันก็ มีกรอบอะไรของมันอยู่นะครับพอมาคราวนี้เราก็เลยคิดว่ามันน่าจะมี หลากหลายเรื่องราวที่เรา เรียกว่าไม่กล้าเล่าในละครโทรทัศน์ก่อนหน้านี้นะครับแล้วก็จะมาสามารถมานำเสนอได้ในoneD Original นะครับเพราะฉะนั้นทุกอย่างก็จะ เรียกว่าเข้มข้นขึ้นนะครับเข้มข้นขึ้น หวือหวาขึ้นนะครับแล้วก็พรีเมียมขึ้นนะผมว่าแล้วก็คือ Target สำหรับ คนดู ยุคใหม่นะครับ แล้วก็ นั่นแหละครับ
ซึ่งเท่าที่ดูจากตัวอย่างทั้งห้าเรื่องอะทุกเรื่องมันเป็นแบบ ชาติไหนดูก็อินเพราะมันเป็นแบบสิ่งที่เกิดขึ้นในทุกสัง
ใช่ครับ เราพยายามจะ หาประเด็นนะครับที่ ยังไงซะ เราเป็นคนไทย แล้ว audience หลักของเราก็เป็นคนไทย เราก็ต้องทำให้คนไทยดู เพราะฉะนั้นประเด็นหรือ อะไรต่างๆมันต้องมีความเป็นไทย แต่มันเป็นไทยที่ มันจะเป็นไทยที่ International หันมามองได้ไหม นะครับเพราะว่ามันเป็นเรื่องของประเด็นนะครับประเด็นใน ของเรื่องนะครับซึ่งหลายๆเรื่องเราก็คิดว่ามีสิทธิ นะครับนั่นก็คือที่มาที่เราอยากจะเรียกว่ายกระดับ มาตรฐานของการสร้างมากขึ้นครับ
พี่ป้อนคะอย่างเรื่องนักแสดงโอ้แต่ละคนนี้เห็นรายชื่อแล้วซุปตากัน
ครับ ครับ
คัดมาแล้วเลือกมาแล้ว
ต้องบอกอย่างนี้ก่อนครับใน oneD Original เนี่ยมันมีอยู่ 3 ข้อนะครับที่เราconcern ที่เราคิดว่าเราต้องทำให้ได้นั่นคือข้อที่ 1 คือ Story นะครับตัวเรื่องของมันเนี่ยนอกจากความเป็นไทยแล้วมันต้องเป็นไทยอย่างที่คุณบอยว่าแล้วเนี่ยมันต้องให้อะไรและบอกอะไรด้วยในเรื่องนั้นๆนะครับข้อที่ 2 ก็คือว่าใน Production Quality นะครับ Production Quality มันต้องดีนะครับใครดูก็ต้องชอบนะครับอันที่ 3 คือ acting quality นะครับ acting quality แปลว่าอะไร แปลว่าคุณต้องเล่นแล้วมัน global ได้ เพราะเราคิดว่าเราอยากให้คอนเทนต์ไทยเนี่ย ดูโดยคนไทยทำโดยคนไทยที่คนไทยเล่นคนไทยทำเนี่ยมันไปได้ไกลกว่าที่มันอยู่ที่เมืองไทย ดังนั้นนักแสดงก็ต้องเป็นนักแสดงที่เป็น A-list เป็นคนที่เล่นเก่ง นำเสนอ character และประเด็นได้เก่งนั่นคือที่มา แล้วเมื่อเรา ติดต่อหรือได้คุยกับนักแสดงทั้งหลายเหล่านี้เนี่ยก็เห็นตรงกันว่าเฮ้ยมันเป็นสิ่งที่ดีนะ เราจะมาร่วมกันทำสิ่งดีๆเกิดขึ้นในเมืองไทย นั่นคือจุดเริ่มต้นก็เลยเป็นที่มาของทุกวันนี้ที่เห็นอยู่บนจอ
คุณแล้วฟ้าคะ
ครับ
ครับ
หลังจากที่แบบมีตั้งแต่ปล่อย teaser ตั้งแต่วันสนามจอเนี่ยการตลาดหรือลูกค้าหรือสปอนเซอร์เขารู้สึกไงบ้างพอเห็นโปรเจกต์นี้
ก็ตอนนี้ก็ฮือฮากันมากนะครับ แล้วก็มีการแย่งกันซื้อเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ตอนนี้คือคนดูทางบ้านเองก็ให้ความสนใจมากๆ แล้วก็ Twitter เราก็ติดอันดับหนึ่งนะครับตอนนี้ ครับก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีของเราในวันนี้
ผู้ขา ในฐานะ
ครับ
สตูดิโอเราทุ่มทุนสร้าง กับโปรเจกต์นี้
Physical
ก็จริงๆแล้ว เงินทุนไม่ใช่เรื่องใหญ่เท่ากับครีเอทีฟที่เราวางเพื่อที่จะให้มัน
ค่ะ
hyper local ที่สุด มันจะต้องมีความเป็นไทยที่สุด แต่ว่าเรื่องสตังค์นี่ก็ ต้องคนนี้
แพงขึ้นครับ
แพงเพราะเราทุ่มทุน
แค่นี้แหละครับ
พูดไปตรงๆแพงขึ้น
ต้องพูดตรงๆครับ แต่ละเรื่องลงทุนสูงขึ้นครับ
ค่ะ แต่เพื่อคุณภาพที่เรา
เยอะครับ
เยอะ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 อย่าพูดถึงตัวเลขเลย มันเยอะ
คือ เราก็ต้องกล้าๆหน่อยครับ เราก็ต้องลงทุนนะครับ ถ้าเผื่อเราอยากจะได้ สิ่งใหม่ๆกลับมานะครับ เราก็ต้องลงทุนนะครับ แต่ว่าแน่นอนครับ มันอยู่ที่หลายๆอย่าง เราก็คงไม่ได้โอ้โห เงินลงทุนก็คงไม่ใช่ระดับฮอลลีวูดแต่ว่าคุณภาพระดับ ไปถึงขนาดไหนได้นะครับด้วยเงินลงทุนของเราที่โอเคมากขึ้นแหละกว่านั้นนะครับแต่เราไปถึงขนาดไหนได้ ก็รอดูกันนะครับ เพราะว่า เราเชื่อในฝีมือของคนทำงานทั้งเบื้องหน้าและก็เบื้องหลังที่มาร่วมงานกับเรา ที่นี่
พี่บอยค่ะตอนนี้คนดูอยากจะดูซะเดี๋ยวนี้เลยมีอะไรจะบอกคนดู
บอก คนดูหน่อย
คุณราฟ้าบอกให้คุณราฟ้าเป็นคนบอกครับ
ก็เรื่องแรกของเราก็จะเริ่มเร็วๆนี้นะครับก็ยังไงก็quarter
ค่ะ
2ก็ได้ดูแน่นอนนะครับแล้วก็ดูได้ทางช่องวัน 31 แล้วก็ oneD แอปพลิเคชัน oneD แน่นอนอันนี้ได้ดูแน่นอน
แสดงว่า คอนเทนต์นี้จะได้ดูทางทีวีด้วย
ทางทีวีด้วยแต่ว่าทีวีเนี่ยจะเป็นเวอร์ชันแบบหนึ่งแต่ว่าใน oneD Original จะเป็น Uncut Version ครับ
ใช่คือมันจะมีการ simulcast ของ ในช่องวัน 31 แล้วก็ในแอปพลิเคชัน oneD แต่ว่าในช่องวัน 31นะมันจะเป็น TV version มันจะ cut down ลงมาหน่อยนะครับแต่ในแอปพลิเคชัน oneD เนี่ยมันจะเรียกว่า extended version หรือว่า uncut version ก็มันจะเต็ม
จัดเต็มอะครับ
มากขึ้น <laughs> ครับเพราะฉะนั้นโหลดแอปพลิเคชัน oneD ไว้ด้วยนะครับ <laughs> ครับ
<laughs> ครับ
ครับผม
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณทุกคนครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
รีเสิร์ช